Chevrolet Trailblazer ใหม่นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ ติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ แล้วก็ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่องของ Yakima นะครับ Yakima รุ่นนี้เป็นรุ่น Showcase นะครับ ตัวกล่องนะครับเป็นสี Black Glossy นะครับ มันเงานะครับ เปิดได้สองด้านมีกุญแจล็อกกันหายนะครับ ออกแบบให้ลดเสียงลู่ลมนะครับ ไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ถอดเข้าถอดออกได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกนะครับ Yakima Showcase นะครับ Black Glossy นะครับ ตัวกล่องนะครับ Yakima จากออสเตรเลียนะครับ ผลิตที่เอ่อ ยู เอส เอ นะครับ Make in ยู เอส เอ นะครับตัวนี้ สวยงามนะครับ เหมาะกับตัว Trailblazer ใหม่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ รับประกันแบบ Lifetime นะครับตัวนี้ นะครับ โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ